อันนี้เขาเป็นอะไรครับอาจารย์
ก็ วันนี้น่าจะเป็นกลุ่มผู้บริโภคที่เขา บอกต่อกันนะ ก็มีทั้งคนที่เป็น เกี่ยวกับกระดูก แล้วก็ เป็นอะไรนะเป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็ง
ใช่
ให้ร่ำให้รวยล่ะเลยขาย
เอาไปพ่อเขาอยู่ที่นี่กับเอายายบุญเป็นตัวอย่างพี่สาวข่อยเด้อเขา
อันนี้น้องสาวเลยนี่
ยังบอกสาวก็ติดกันเห็นผู้ใดก็บอก
อันนี้อาน้องพ่อ
เอาพี่สาวเป็นตัวอย่างมันเนาะใหญ่ข่อยกินหายไปค่ะมะเร็งเต้านมแนะนำเขาพ่อเขาอยู่โรงพยาบาลแนะนำเลย
ย้ายข่อยตัดเนี่ยกินไปยุ่งเขาบ่ว่าสั่นโลก
เอายายบุญนี่นะเป็นตัวอย่าง
เขาไปยุ่งเขาบอกเลย
ก่อนหน้านี้เป็นอะไรทานนาย่าเซซามีนแล้วเป็นยังไงนะขอทีละท่านเนาะดูเริ่มจากท่านนี้ก่อนที่ว่าเป็น เบาหวานใช่ไหมครับ ก่อนหน้านั้นเป็นยังไงบ้างนะอาการ
เป็นเบาหวานนะเบาหวานไม่ลด แล้วก็เหนื่อยมากตอนกลางคืนเราเลี้ยงหลานแล้วก็จะเหนื่อย ตื่นขึ้นมาก็จะเหนื่อยมากเลยพอทานตัวนี้ไปก็อาการดีขึ้น ไม่รู้ว่าแต่เรายังไม่ได้เช็คว่าเบาหวานเรามันลดหรือเปล่า แต่ตอนก่อนหน้านี้มันสูงตลอด
ครับ
แล้วมันเหนื่อย
แต่รู้ว่า
ดีขึ้นดีขึ้นเป็นตามลำดับทานแค่เดือนเดียว
ทานแค่เดือนเดียว
ก็รู้สึกแตกต่าง
แต่ซื้อไปตั้ง8 กระปุกแล้ว
ก็จะแจกไงก็ให้พ่อให้แม่ให้แฟนให้
ให้
สารพัด
กัน
ทานคนละกระปุกกระปุกถ้าเกิดว่าเขาดีก็จะตามต่อถ้าไม่ดีก็หยุดคนไหนไม่ดีก็หยุดคือว่ายาทุกอย่างมันไม่ได้ต้องตอบสนองทุกคน ก็ลองกินดู ว่ามันดี
แต่อันนี้คือเขา เป็นให้เป็น อาหารเสริมเนาะใช่ไหมครับแล้วคุณยายนะครับ
คุณยายกับหมอน้องเล็กว่ายายเป็นมะเร็งจ้ะ
เป็นมะเร็งที่ไหนนะครับ
เนี่ยโพรงจมูก
อ๋อมะเร็งโพรงจมูก
จ้ะมัน
เป็นมานานหรือยัง
โอ้เป็นหลายปี
ตัดไม่ได้
ปฏิยายก็เลยว่าล่ะพาแม่ถอนฟันเองหมอน้องไผ่ว่าที่แรกถอนให้บัดไปอีกเดือนสองยายถอนไม่ได้นะ เส้นบวมทับเส้นประสาท
ครับ
ไปที่เพชรไปพอดีลูกสาวโทรมาว่าอ้ายพาแม่ไปด่วนเลย ไปพอดี หมอเพชรก็ว่า ยายถ้าพาก็ต้องพาตรงนี้ ถ้าบ่เอานี่มาปิดก็คือคนหูว่าวันนี้ยายก็เงียงหูฟังหมอว่ามะเร็งโพรงจมูก อันคุณหมอแต่ว่าเขามาจนป่านนี้เขาเบิกได้เบิกได้ค่าจ่ายตรงขึ้นชั้นสองเลยเขาก็บอกว่า
อืมครับ
วันนี้ไปพิโลกเขาก็ตัดเหงียกย้ายทิ้งวันนี้เขาก็
อืม
ลอกเพดานทิ้งบัดนี้ หมอเพชรว่าอย่างนึงหมอผู้นั้นลาลาอันนี้แม่นของแม่บ่เนี่ยแม่นผู้ลูกสาวว่าน่ะ
อืม อืม
วันนี้ก็ ออกมาหลานก็ให้กินโอ้ยปรากฏว่ามันยุ่มเข้า
อ๋อหมายถึงว่ากินอย่างเงี้ยนะครับ
จ้า กินเข้าไป
มันยุ่มเข้ามัน
จ้ามันรัด
รัด
หมอรัด
หมอเรียกว่า
มันรัด
เขา
รัดเนาะหมอเรียกว่ารัด
อ๋อมันรัด
ตอนแรกใส่
มันรัดนี่ดีหรือไม่ดีฮะนะ
ดีสิ
ดีแล้วเนาะ
อ๋อ
วันนี้เอาก็คือแผลเขาเนี่ยก็มันรัดก็ติดกันน่ะ
ครับ
ค่ะวันนี้หมอเขาก็บอกว่ามันรัด
ใส่เพดานน้ำมันมาจอด
ยายนี่ก็เรียกว่ามันยุ่มเนาะคนลาวเนาะยุ่มเข้าไปนี่ก็
มันเป็นหูอ่ะ วันนี้น้ำอาหารก็ไหล
ยายก็เลยกินเบิด 50 เม็ด
พอกินเข้าไปมันฮัดฮัดฮัด
50 เม็ดอ๋อนี่แสดงว่าเพิ่งเริ่มทานเนาะ50
จ้า
เม็ดละ
ใช่ใช่ค่ะ50
จ้า
เมตร
อืม
โอ้ยรัดเข้าไปโอ้ยไปนี่ไปหาหมอหมอว่า3 ปีคุณหมออันย้ายมาได้จากปีแล้วเนี่ยปีที่สี่โอ้อยู่ได้โดนตืบอยู่เนาะยายก็เลยว่าจั่งซี้
<laughs> โอเคแล้วเนาะถ้ามันรัดใช่ไหม
จ้า จ้า จ้ามันรัดเขาจ้า
มันรัดนี่ก็ถือว่าโอเคดีขึ้นแล้ว
มันหายจ้าจ้ามันดีขึ้นจ้า
โอ้
ก็ตอนมันไม่รัดกินอาหารแล้วมันไหลออกมา
โอเค อ๋อ
กลืน
อันนี้
มันไหลออกมา
น้ำก็ไม่ได้
จ้าอันนี้มันก็ไหลน้อยจ้า
มันปิดรูไม่รัดปิดรูอ่ะ
แต่ว่ามันลาดเข้าไปถ้าถอดเพดานปลอมออกก็พูดบ่รู้เรื่อง
อืม อืมอันนี้เป็นของปลอมใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
ของปลอมเนี่ยจ้ะเขาจมฟันไว้นิดเดียวไอ้ยำเคี้ยวเขาเนี่ย
อืมแต่ อ๋อ
นอกมันนี่เคี้ยวไม่ได้
โอเคแล้วทีนี้ก็
จ้า
ถ้ารู้ว่ามันรัดมันฮัดนี่ก็โอเคแล้วเนาะ
จ้ามันฮัดเนี่ยคือแผลเขาฮัดเขายุ่มเขาติดกันเนี่ยจ้า
<laughs> แล้วคุณน้านะครับคุณน้าเป็นอะไรเนาะ
เป็นเบาหวานความดันแล้วก็ค่าของไตบ่ดี
เบาหวานแล้วก็ ไตเสื่อม
พอทานตัวนี้ไปแล้ววันนี้ไปตรวจหมอบอกว่าค่าของไตดีขึ้น
อ๋อ ค่าไตดีขึ้น
แล้วความดันน่ะเคยไปวัดบ่ผ่านจักเที่ยเด้เดี๋ยวนี้ผ่าน
อ๋อ
ที่ตอนเอาแขนสอดไป
เดี๋ยวนี้ครั้งเดียวครั้งเดียว
ครับครับ
แต่ก่อนนี่3 เที่ยพวก
อ๋อแล้วเราทานมานานหรือยังครับเนี่ย
พอทานตัวนี้
ทาน
ทานมาหลายเดือนแล้วเนาะสาวน้ำพี่สาวนี่ละ
หมดไปสองขวดใหญ่อ่ะ
สองขวดใหญ่แล้วเนาะอืม
สองกระปุกใช่ค่ะ สองกระปุก
มันก็ดีขึ้นน้ำตาลก็ลด
เมื่อ2 เดือน
อืม
แต่ก่อนน้ำตาลนี่180
ที่แล้วนี่แหละ
200แล้วนี่ 100กว่า109
อ๋อ
120 25
ถ้า109ร้อยอะไรประมาณเนี้ยถือว่าแบบ มันยังปกติไหม
ปกติ
เบาหวานปกติถ้าถึง140นี่ก็ปกติเพราะถ้าเป็นเบาหวานนะ
อ๋อ
ถ้าคนอยู่ในคนเป็น
ถ้าอยู่ในที่เป็นความดันเหมือนกัน
แสดงว่าตอนนี้ทานนาย่าเซซามีนก็เป็นที่
จ้าจ้า
ปกติทุกอย่างแล้ว
น่าพอใจแล้วเนาะ
ค่าของไตก็ดีขึ้นจ้า
อืมครับ พี่กนกวันพี่กนกวัน เป็นยังไงนะ
ตอนแรกเลยนะคะเป็นเบาหวาน มาประมาณ20 ปี
ครับ
ความดันไขมัน แล้วก็ ช่วง 3 ปีที่หลังมานี่เป็นมะเร็งเต้านมค่ะ เป็นมะเร็งเต้านม ก็ได้ทำการผ่าตัด คีโมฉายแสง หลังจากคีโมได้ 2-3 วันเนี่ยร่างกายจะอ่อนเพลีย เป็นตายเท่ากันค่ะ หมดแรงอ่อนล้าแขนขาไม่มีผมร่วง แขนขาไม่มีแรง ผมร่วง ทานข้าวทานอาหารไม่ได้ พอดีก็มาเจอคุณลำเพย คุณลำเพยก็เอามาเยี่ยม เอาน้ำมันงานี่แหละกระปุกใหญ่มาเยี่ยม ใช่ใช่ค่ะ เอามาให้กระปุกนึง
ทานแล้วเป็นยังไงทีนี้
ทานได้ 7 วัน ลุกออกจากห้องได้มานั่งโชว์หน้าบ้านได้ พอได้กระปุกนึงผมขึ้น 1 เซน ค่ะนอนกันดากเปี้ยไปแล้ว
ครับตอนนั้นน้ำหนักเท่าไหร่นะที่เป็นอยู่
32
32แล้วตอนนี้ผ่านมาแล้วนานได้ยัง จนกระทั่งถึงทุกวัน
ทุกวันนี้ได้ เดือนพฤศจิกายนนี้จะถึง 5 ปีแล้ว
อ๋อตั้งแต่ที่ว่าเป็นอยู่จนกระทั่งถึงตอนนี้
ใช่ค่ะ กินมาทุกวันค่ะ
อ๋อ
ก็กินมาตลอดเดือนละกระปุก ไม่เคยหยุดเลย
แล้วตอนนี้ ต่างจากตอนนู้นเยอะไหม
อ๋อเบิ้งดูเนี่ยต่าง
<laughs>
ตอนนี้ปกติทุกอย่างค่ะเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ได้ชีวิตใหม่ ค่ะ
โอเค
คนที่เคยเห็นว่า
ชื่นใจ
คนเห็นที่ว่าที่เคยเห็นเราว่าแย่ จะไม่รอด 50-50 ก็คือพอมาเห็นปุ๊บแกกินอะไรวะ พอเราบอกอันนี้ก็เอามาให้หน่อยเนี่ยเจ้านี้นี่ไม่ได้เจอเลยนะ
อยู่ในนี้มีใครเคยเห็นตอนที่พี่กนกวัน
เห็นหมดทุกคนนี่แหละ
เป็นยังไงบ้าง
เอาพี่กนกวันนี่เราเป็นตัวอย่าง
เอาเป็นพี่เลยนะ
คนนี้แหละเป็นคนพาไปตรวจไปตัดเป็นน้องสาวติดกันเลย เนี่ยพาไปตรวจ
ที่เขาตัดนมก็แนะนำบอกว่าพี่สาวก็เป็นไปถามบอกให้พี่สาวไปขาย
แล้วตอนนั้นดูตอนเป็นน่ากลัวไหม
ว่าสิรอด
กับยาย
ว่าจะไม่รอด
ยายก็เป็น
อ๋อโอเคแล้วพี่กนกวันแล้วคุณป้านะครับคุณป้าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวขอนั่งใกล้ๆตรงนี้เนาะ
เลี้ยงนมนะสบายมันเลี้ยงนมอยู่แล้วล่ะ
เป็นอะไรนะครับ
เป็นเบาหวาน
ก็เลยพ่อมาขายเขาก็ได้บอกมาหายายแล้วพา
ก่อนก็180 200พอกินยาตัวนี้ก็ ลดลง
95
140หมอพาหมอน้องไผ่3 เดือนเดี๋ยวก่อนเดือนเดียวเดี๋ยวนี้3 เดือน
อ๋อ3 เดือนนะครั้งนึง
จ้า
แต่หลักๆเลยที่คิดว่าเป็นอาการหลักๆคือเป็นอะไรนะ
เป็นมะเร็ง
เป็นมะเร็งเป็นมะเร็งมันมะเร็งที่เต้านมใช่ไหมครับ
จ้า
แล้วตอนนี้ผ่าตัดอะไรเรียบร้อยแล้ว
ผ่านทุกอย่างแล้วฉายแสงก็เสร็จแล้วคีโมก็เสร็จแล้ว
ยาเบาหวานเขาทิมเบิดแล้วก็เอา
ยาหวานก็ไม่กินแล้ว
เอามาเอาทิมเบิดกินตัวนี้ตัวเดียวบอกแล้ว
ตัวเดียว
เขาหายแล้วเดี๋ยวเราไปตรวจ
หาหมอก็ปกติไงก็เลยกินยากลัวเป็นโรคไตไงกินยาอะไร
แกไม่กินยาหมอแล้ว
เดี๋ยวไปกินยาหมอแล้ว
อันนี้ก็เลยมาหันมาดูแลโดยการ ทานนาย่าเซซามีนเนี่ยใช่ไหมครับ
จ้า
ทานมาหมดเยอะหรือยังครับเนี่ย
12 กระปุกผ่านไปแล้ว
12 กระปุกแล้ว แล้วหลังจากที่ทานมาเนี่ยคือเอาตามตรงเลยนะว่า รู้สึกว่ามันโอเคไหมร่างกายเราตอนเนี้ย
โอเคนะกินข้าวได้
สีสันแล้วก็ดีตะกี้แล้วเหลืองเมื่อก่อนแกเหลือง
ซีดเชียวย่างไรก็120
ต้องมานี่นั่งนานไม่ได้ต้องนอนต้องมานั่งตรงนั้นอ่ะเป้าอ่ะ
ประจำ
ก็กินของหวานปกติ
โอเคเนาะถ้างั้นนะวันนี้ต้องขอบคุณ คุณน้าคุณป้าทุกท่านเนาะที่ให้ข้อมูล ได้จากความประทับใจจริงๆนะครับก็อันนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่ทุกท่านสุขภาพดีขึ้นแบบนี้นะครับ เห็นแล้วก็มีความสุขเหมือนกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
3 ปีไปทุกเดือนทุกเดือนเดือนละสองครั้งของโลก ของก็เว้น
ไล่เขาหรือไล่ออก
อันที่ไม่เพราะมันเป็นโควิด 3 ปีเนี่ยย้ายมาย้ายจากไปอยู่เขาปีที่สี่เนี่ยปีที่สี่ได้แต่จะพามา ตัดออกเลยนะตัดแถวออก หมอลงไป
<laughs>